โรคใบด่างมันสำปะหลัง มหันตภัยร้ายของชาวไร่มัน ด้วยโรคใบด่างมันสำปะหลัง เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสในสกุลบีโกโมไวรัส อาการจะเห็นได้ชัดที่ส่วนยอดและใบ โดยจะแสดงอาการใบด่าง ใบหงิกงอ เสียรูปทรง และลำต้นแคะแกน ส่วนหัวมักจะเล็กกว่าต้นมันสำปะหลังปกติ สำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้ว โดยการนำของนายประจักษ์ประสงค์สุข เกษตรจังหวัดสระแก้ว จึงได้จัดงานรณรงค์เพื่อควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังขึ้น
สำหรับจังหวัดสระแก้วเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีการแพร่ระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีจำนวนมาก 30,000 กว่าไร่ แต่ด้วยการสนับสนุนของรัฐบาลและกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยได้ให้ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังไปปลูกที่เป็นพันธุ์มันสะอาด ทำให้ในปีนี้ซึ่งหลงเหลือจากที่การระบาด ที่ผ่านมาเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ 3,000 กว่าไร่ ซึ่งเราก็ต้องดำเนินการต่อไปเพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจหรือตระหนักความสำคัญของโรคระบาดมันสำปะหลังที่เป็นโรคใบด่างเนี่ย ถ้ามันเกิดมีการระบาดขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นการแพร่เชื้อออกไปเนี่ยจะทำให้ผลผลิตทางมันสำปะหลังเนี่ยเสียหายไปจำนวนมาก ซึ่งเป็นผลกระทบต่อเชิงเศรษฐกิจของจังหวัดสระแก้วและของประเทศด้วย ดังนั้น ทางภาครัฐบาลกรมส่งเสริมการเกษตรหรือกระทรวงเกษตรเนี่ยก็พยายามรณรงค์พยายามระงับอย่าให้มันระบาดต่อไป ถ้าเราสำรวจแปลงตั้งแต่เบื้องต้นรีบป้องกันและกำจัดเสียก่อนตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยเราจะสามารถแก้ไขปัญหาทั้งปวงได้ ฉะนั้นเอาใจใส่ดูแลแปลงมันสำปะหลังของเราเองครับ
จากสถานการณ์ปัจจุบัน จังหวัดสระแก้วยังคงพบการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังในพื้นที่ 5 อำเภอ ได้แก่ อำเภอตาพระยา อำเภอวังน้ำเย็น อำเภอเขาฉกรรจ์ อำเภอโคกสูง และอำเภอวังสมบูรณ์ รวมพื้นที่การระบาด 3,851 ไร่ การจัดงานในครั้งนี้จึงได้จัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรรับรู้ ในเรื่องของโรคใบด่างมันสำปะหลัง ตลอดทั้งแนวทางการป้องกันกำจัดอย่างถูกต้องและเหมาะสม รณรงค์ให้เกษตรกรเกิดความตระหนักในการติดตาม เฝ้าระวัง ป้องกันการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังในแปลงปลูกของตนเองอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วย สถานีเรียนรู้โรคใบด่างมันสำปะหลังจำนวน 4 สถานี ได้แก่ สถานีที่ 1 รู้จักโรคและแมลงพาหะ สถานีที่ 2 การสำรวจติดตามเฝ้าระวัง สถานีที่ 3 ท่อนพันธุ์สะอาดและทนทานโรค และสถานีที่ 4 การจัดทำแปลงพันธุ์ อีกทั้งยังมีจุดสาธิตการทำลายต้นมันสำปะหลังที่เป็นโรคอย่างถูกต้อง ซึ่งมีเกษตรกรที่มาร่วมงานไม่น้อยกว่า 200 ราย